สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming simulator สิบเก้า อีกเช่นเดิมเช่นเคยไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้เรามาอยู่กับรถพ่วงทีมงานเก้าเจริญภูมินะครับอ่าซึ่งมันจะมีอยู่สองคันนะครับ ก็รถคันนี้นะครับผมอ่าพี่บาสนะครับผมกับช่างพลนะฮะเป็นคนส่งให้ผมรีวิวนะครับผมเอาจริงๆผมก็เกรงใจเขาอยู่เหมือนกันนะครับอ่าแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ส่งรถสวยๆมาให้เล่นนะครับ อ่าวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยนะครับผมไปขนหินกันนะครับแล้วก็เอาไปส่งในเมืองนะครับบอกเลยว่าหน้างานนี้คือแบบแคบมากนะครับผมอ่าวันนี้เรามาคนเดียวนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะขับอ่าคันไหนก่อนดีก็เดี๋ยวจะขับจิก้าก่อนละกันเนาะอ่าส่วนวิกเตอร์คันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้าละกันนะครับผมเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบคร่าวๆก่อนละกันนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นอ่าบังฝุ่นขยับนะครับผมอ่านี่เลยครับผมโคตรเนียนนะครับแล้วก็สามารถเปิดประตูได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เปิดนี่ โอ้โหดูภายในดิครับทุกคนภายในนี่คือแบบภายใน วี ไอ พี นะครับ สวยงามนะครับผมดูฮะมีลำโพงตรงประตูด้วยนะครับผมภายใน วี ไอ พี นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเปิดฝั่งโน้นบ้างนะครับผม นี่เป็นไงทุกคนเนี่ยภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาโชว์ระบบไฟสักหน่อยนะครับก่อนที่จะไปวิ่งงานขอรีวิวสักหน่อยละกันนะครับผมอ่า นี่ระบบไฟนะครับผม อ่านี่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่คือแบบมันจะสวยมากเลยนะครับ นี่ฮะทุกคน โหสวยจริงครับสวยจริง นะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีผ้าใบนะครับผมมีผ้าใบนะครับแล้วก็สามารถเอาผ้าใบปิดตรงไฟสปอตไลท์นี้ได้ด้วยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราปิดประตูก่อนนะครับ อ่าปิดประตูก่อนนะครับผม สำหรับภายในนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับมีดิฟฟี่แล้วก็มีวัดบูธแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ ที่เด่นๆเลยก็คือ อ่าเป็นภายใน วี ไอ พี แล้วก็จะมีเครื่องเสียงนะครับสามารถเปิดเพลงได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถเปิดให้ท่านผู้ชมดูได้นะครับเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์นะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบคร่าวๆนะครับผม อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปวิ่งงานก่อนละกันนะครับส่วนวิกเตอร์ก็เอาไว้เป็นคลิปหน้าละกันนะครับผมหาใครอยากให้เอาวิกเตอร์ไปวิ่งงานก็สามารถอ่าคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมหรือว่ากดไลค์คลิปนี้ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้รถ เอ็น พี ซี วิ่งสักหน่อยนะครับผม จะได้มีสีสันนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมไปเอาหินอยู่ในเหมืองนะครับอ่าเป็นเหมืองใหญ่เลยนะครับผม ทางลงก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยเดี๋ยวเราจะไปเอาหินกันนะครับผม ไปเอาหินนะครับวันนี้ และนี่ก็คือเหมืองที่เราจะมาเอาหินนะครับบอกเลยว่าโคตรใหญ่ นะครับผมนี่ดูดิ ก็ทางขึ้นก็ไม่ค่อยชันสักเท่าไหร่นะครับผม สำหรับจีก้าคันนี้ก็น่าจะขึ้นได้แบบสบายๆนะครับไม่ขนามือนะฮะ ไปครับผมเดี๋ยวเราลงไปเลยละกัน อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับ คือก่อนที่ผมจะมาวิ่งงานเนี่ยผมก็สำรวจเส้นทางมาสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าทางลงนี้ก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับผมถ้าเลี้ยวผิดก็ จะขับอ้อมบ่อเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยวลงไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปก้นบ่อเลยนะครับผมอ่า ลงทางนี้นะครับผมนี่อุ้ยว่าแต่ว่าทางขึ้นก็ชันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จี เก้า ของเราเนี่ยนะครับผมมันจะขึ้นได้หรือเปล่า อ่าไปฮะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นไซโลละกันนะครับผมในการโหลดนะฮะ มาคนเดียวก็ต้องใช้ไซโลนะครับผมเพราะว่าทีมงานไม่ได้มาเล่นด้วยนะครับผม เพราะว่ารถคันนี้นะครับผมอ่าเขาให้แค่ผมอ่ารีวิวได้แค่คนเดียวนะครับ คนอื่นเขาไม่ให้เล่นนะ <laughs> เจ้าของรถเขาแบบอ่าเขาไม่ให้เล่นนะครับผมเขาให้แค่ผมคนเดียวนะ อ่าอันไหนคือหินเอ่ยน่าจะเป็นตัว บี นะ อ่านี่ครับผม คือเดี๋ยวผมต้องอ่าคุมผ้าใบด้วยนะครับผมเพราะว่าเราวิ่งเข้าเมืองนะครับ อ่าดูบางฝุ่นดิ บางฝุ่นขยับซะด้วยนะครับ โอเค อ่ะ กดตัว X นะครับผมสำหรับคุมผ้าใบนะฮะ มันจะมีหินโผล่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวเราโหลดตัวลูกก่อนนะฮะ จัดไปครับผมนี่ เป็นไงทุกคนเป็นไง โอ้ยดู <laughs> อันนี้คือบังฝุ่นนี่แบบปลิวเหมือนกระดาษเลยนะครับ <laughs> ดูฮะ สวยงามครับผมอันนี้ โอเคนะครับ อ่ากดตัว X คุมผ้าใบครับผม โอ้ตัวนี้คือแบบเขาขยะเข้ามาทิ้งด้วยนะครับดูดิ น่าจะเป็นอ่าขยะมาจากไซต์งานนะครับผมอ่าเศษวัสดุก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะครับ เอามาทิ้งในเหมืองเลยอ่ะทุกคนดูดิ ไปครับทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จี เก้า ของเราเนี่ยจะดันขึ้นปากบ่อได้หรือเปล่านะครับผม ดูความแรงนะครับนี่ยังขึ้นได้สบายครับผม อ่าแรงมากครับ ขึ้นได้ชิวๆอ่ะทุกคนบอกเลย โอ้ตัวนี้ก็ชันเอาเรื่องครับ โอ้สบายครับผม สบายสบายไม่คณามือนะครับไม่คณามือจีก้าเรา อ่ารถหล่อเมืองกรุงครับผมทีมงานก้าวเจริญภูมินะครับ รถหล่อรถหล่อ <laughs> รถหล่อเมืองกรุงครับผม เออหัวเด้งด้วยครับผม เนี่ยหัวเด้งด้วยนี่หัวเด้งครับผมนี่ สุดจัดครับสุดจัด อ่าไปครับ เข้าไปในเมืองนี่คือแบบอ่าถนนมันเล็กนะครับผมแล้วก็มันแบบมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะรถใหญ่เข้าก็ลำบากนะครับ รถใหญ่วิ่งลำบากมาก ดูเราเอารถพ่วงไปเลยอ่ะบอกเลยว่าถอยลำบากแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับผม ไม่รู้สึกว่าวันนี้เงียบๆอ่ะไม่มีรถอ๋อนี่ไง ผมยังไม่ทันขัดคำเลยครับ อ่าเลี้ยวไปเลยฮะ โอเค ไปครับ ขออนุญาตขับภายในแล้วกันนะครับผมนี่เฮ้ย ผมรู้สึกว่าไอ้เข็มวัดบูธตรงนี้มันจะ กระดิกด้วยนะครับผมดูดีดูดี เฮ้ยสุดจัดว่ะ คือผมไม่แน่ใจว่าคันนี้เขาขายหรือเปล่านะก็ลองติดต่อไปหาช่างพลเอาแล้วกันนะครับ อันนี้คือสุดจริงครับผมคันนี้นะฮะ เข็มไอ้ดิฟฟี่นี่คือมันขยับด้วยนะครับทุกคนสมจริงมากเลยนะฮะ ซื้อไปนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ เอาล่ะครับผมรู้สึกว่าเราต้องข้ามทางรถไฟไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมหาทางรถไฟยังไม่เจอเอ๊ะเจอแล้วอยู่ด้านหน้าเออ แล้วมาขับกินเลนมาชนผมเฉยเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> เออขับรถไม่รู้เรื่องเลยว่ะคนเมืองนี่ เออไม่ผ่านครับไม่ผ่านแบบนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายด้านหน้าแล้วกันนะครับผมข้ามทางรถไฟแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ครับมีแต่สายงานนะครับผมหลายที่มากเลยนะครับ กำลังพัฒนาเลยนะครับผมเมืองนี้ ดูดิครับนี่อันนี้น่าจะกำลังแบบเอ่อคุณบอกอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะสร้างคอนโดหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจ เอ๊ะว่าแต่ว่าเราต้องเลี้ยวซอยไหนแล้ววะเนี่ย ผมก็ลืมแล้ว คือก่อนที่จะเปิดคลิปนี้ผมก็สำรวจเส้นทางมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ลืมอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> โอเคซอยนี้หรือเปล่าอ่ะ ทำไมซอยมันเล็กจังเลยอ่ะน่าจะซอยนี้แหละนะ อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยละกันนะครับโอ้โหคนก็เดินช้า ช้าๆจังเลยอ่ะ ตีวงก็ไม่พ้นนะนี่ทุกคนดู แบบลำบากมากเอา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 โอ้โหดูทุกคน โอ้โหมันเลี้ยวแบบมันชนเราเลยว่ะโอ้นักเลงจัดว่ะ <laughs> นักเลงมากเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะ คนเมืองนี่ขับรถนักเลงว่ะทุกคน เอาเอาเอา เอาเดี๋ยวก็เบียดลงข้างทางซะเลยดิดูดิ ขับรถอะไรของมันวะเนี่ย เออ โอ้ขับรถได้แบบว่ามึนมากเลยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อผมต้องเปิด จี พี เอส แล้วนะครับ เอ่ออยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทำไมมันขึ้นอยู่ตรงนี้วะ เดี๋ยวเราน่าจะเอ่อตรงเข้ามานะครับผมตรงเข้ามาแล้วก็มาเลี้ยวซ้าย ซอยที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยซอยที่เอ่อซอยที่หนึ่ง ซอยที่สองน่าจะเป็นซอยที่สองนะครับน่าจะไม่ใช่ซอยนี้ น่าจะเป็นซอยนี้นะครับ อ่าน่าจะอ้อมวงเวียนก่อนนะครับ วงเวียนก็แคบซะเหลือเกิน โอ้ ไปฮะ วันนี้ก็แบบไม่ได้เปิดกล้องให้ทุกคนดูนะครับกล้องพังฮะกล้องพัง นะครับ ไม่ได้เล่นแบบสมจริงให้ท่านผู้ชมดูเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวรอผมซื้อกล้องใหม่ก่อนเดี๋ยวมาจัดอ่าแบบสมจริงให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ เย้เลี้ยวขวาก่อนครับผมอ่าเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับเลี้ยวไปก่อน ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่ เอาแล้วหลงทางซะแล้วเปิด จี พี เอส อีกรอบนะครับ มาเลี้ยวขวาด้านหน้าใช่ไหม โอเคเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเค โอ้วุ่นวายนิดนึงนะครับผมเข้ามาในเมืองนะฮะ อ่าเลี้ยวไปเลยครับผม เข้ามาในเมืองก็วุ่นวายนิดนึงนะครับ มันใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ย ทำไมเส้นทางมันแปลกๆวะเนี่ยทุกคน อ่ะเลี้ยวขวาอีกรอบนึงแล้วกัน ทำไมแผนที่ไม่ตรงกับไอ้ถนนในชีวิตจริงเลยวะเนี่ย เออแปลกว่ะ ซอยนี้แน่เลยเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนผมว่าไม่น่าใช่อ่ะเพราะว่า จี พี เอส แม่งหลอกผมแล้ว อ่ะ จี พี เอส แม่งหลอกทุกคน โอ้โทษทีครับผม เอา <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ ขับรถไปดูเลยมาถึงเราเนี่ยขับรถไปดูเลย ไปโหขับรถได้แย่มากเลยอ่ะทุกคน เอ็น พี ซี ก็โอ้โหขับรถแบบโคตรมึน มึนมากเลย นี่มีทะเลด้วย เฮ้ยผมว่าผมต้องเลี้ยวขวาตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวเราไป <laughs> ลิ้นพันกันซะแล้วอ๋อสังเกตซ้ายมือครับผมอยู่ไหนเอ่ย สังเกตซ้ายมือไว้ครับสังเกตซ้ายมือไว้ต้นไม้ก็บังครับ แหมเลยหน้างานครับหลงหน้างานซะแล้วอ่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่น่าใช่ซอยนี้อ่ะนะ อ่ะความหวังสุดท้ายครับผม อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับ แม่ นึกว่าจะมาไม่ถูกซะแล้ว ขับอ้อมเมืองเลยนะครับโอ้โห นี่ตอนนี้ก็แบบเดี๋ยวเราต้องมาส่งงานอยู่นะครับผม โอเคถอยก่อนถอยก่อน จะถอยเขาได้หรือเปล่าครับผมนะ เอวอ่อนไปเลยแล้วกันครับ มาดูกันว่าจะถอยได้หรือเปล่าครับผม รถหล่อเมืองกรุงนี่คือแบบก็ต้องวิ่งอยู่ในในเมืองกรุงใช่ไหมทุกคน อ่า ไปฮะนี่ไปทุกคน ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเออ ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะพ่อแม่พี่น้อง อ่านี่ฮะ ลำบากนิดหน่อยครับลำบากนิดหน่อยไม่นานนิดหน่อยอ่ะ โอ้โหมันขับอะไรของมันวะเนี่ยรถเดี๋ยวมาขับไปดูเลยว่ารถกำลังถอยอยู่ แล้วผมก็คือแบบกำลังจะถอยเข้าได้แล้วเมื่อกี้ อ่ารถมาชนซะงั้นนะฮะ ขับรถให้มึนมากเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ไปได้การละวัยรุ่น เดี๋ยวลงไปดูสักหน่อยซิติดอะไร เฮ้ยติดอะไรนี่วัยรุ่นไม่น่าติดอะไรนะ ไม่น่าติดอะไรนะ ลูกพับหรือเปล่าอ่ะ เออนี่ เดี๋ยวเราก็โยกเดินหน้าไปแบบนี้ครับ โชคดีที่ว่ามีซอยตรงนี้ เหมาะเจาะซะเหลือเกิน โอ้รู้งี้ผมวิ่งแม่เดี่ยวดีกว่าครับถ้าจะถอยยากขนาดนี้นะฮะ อันนี้คือผมถอยเอวอ่อนเลยไง นะครับ อ่าโอเค โอเคครับผมดำเลยครับผมเดี๋ยวเราลงไปดูหน่อยสิ กำลังก่อสร้างบ้านใช่ไหม มาแล้วหินมาแล้วครับหินมาแล้ว นี่ รถหล่อเมืองกรุงนะครับ โอเค เอ่อผมจะปลดตัวลูกไว้ไหนดี ปลดตัวลูกไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมเอามาไว้ด้านนอกดีกว่า <laughs> ตัดสินใจไม่ถูก โอเค ผมเอามาแอบไว้ด้านนอกนะครับผม เดี๋ยวเราถอยเอาตัวแม่เข้าไปเทฮะ หน้างานแคบมากครับผม บอกเลยว่าโคตรแคบปิดถนนเลยครับนี่ไม่ต้องให้รถใครผ่าน เส้นใหญ่ครับบอกเลย รถสวยเมืองกรุง อ่า สวยงามครับสวยงาม อ่าเดี๋ยวเราเทต่อจากกองตรงนี้เลยครับผม อ่าปลดผ้าใบครับผมตามเลยฮะ นี่ ของแท้ครับของแท้ สวยมากครับ สุดจริงๆเลย ของแท้ครับของแท้นะฮะ <laughs> โอเค โอ้กว่าจะเสร็จนะครับ แม่หลงทางรอบหนึ่งครับหลงทางรอบเมืองเลย <laughs> แล้วเส้นทางมันโคตรซับซ้อนและ จี พี เอส แม่งหลอกเรานะครับ ไม่ตรงเลยอ่ะ จี พี เอส โอ้โหอะไรครับเนี่ย เราให้เราแบบขับรอบเมืองเฉยเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราออกจากเมืองก่อนครับผม ไปทางไหนดีอ่ะ โหเส้นทาง งงตึ๊บเลยนะฮะ <laughs> โอเค เราจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบรถทีมงานก้าวเจริญภูมิก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นอ่าวิกเตอร์นะครับผมเป็นวิกเตอร์นะฮะก็เดี๋ยวจะมาเล่นฮิโนวิกเตอร์ให้ดูนะครับของทีมงานก้าวเจริญภูมินะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ